ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ทุกขลาภของหมอปลาในวันนี้ก็เกิดจากความหวังดีต่อลุงพลในวันนั้นเพียงต้องการให้ลุงพลหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยจึงเอาคลิปนั้นออกมาแฉ เรียกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อลุงพลไม่หวั่นว่าวันข้างหน้าจะเผชิญกับอะไรบ้างสุดท้ายก็ต้องถูกฟ้องร้องมีชนักติดหลัง แล้วคนที่หมอปลาทุ่มเทให้เต็มที่กลับไม่สนใจที่จะเดินหน้าอะไรทั้งสิ้นต้องบอกว่าหมอปลาดูคนผิดอย่างมหันต์เลย สิ่งที่ทุ่มเทไปสูญเปล่าจริงๆทุ่มให้เขาแต่เขาเทไม่เหลือเยื่อใย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะดูคนอย่าดูแค่ผิวเผินต้องดูให้ลึกเข้าไปถึงกระดูกถึงไส้ทุกขด เลยถึงจะรู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าหมอแกให้หมดใจ หวังเพียงลุงผู้น่าสงสารหลุดพ้นข้อคอรหาโดยไม่เคยคิดว่าจะโดนแว้งกัดถัดมานะครับบอกว่า เป็นตาสั่งคักเนาะ คนถัดมานะครับบอกว่าชอบจังครับคำว่าแว้งกัดตรงประเด็นเป๊ะเลยขอบคุณครับถัดมานะครับบอกว่าสั่งคน ถัดมานะครับบอกว่าสงสารหมอปลามาก ถัดมานะครับบอกว่าเอ็นดูหมอปลาถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้ก็ยังมีคนโอนเงินให้ใช้สบาย เขารวยแล้ว เอฟ ซี อย่างหน้ามืดตามัวโอนให้เพื่ออะไร สองมือสองตีนก็มี ถัดมานะครับบอกว่า ให้เขาจริงให้ใจเต็มร้อยแต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาคือเสียความรู้สึก ไม่เป็นไรนะคะหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเราเชื่อว่าฟ้ามีตาค่ะไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะถัดมานะครับบอกว่า ลุงมันโคตรโง่เลยนะมีเพชรอยู่ในมือแท้ๆน่ะแต่แม่งไม่เห็นค่าถัดมานะครับบอกว่าการทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างน้อยๆก็ยังได้นะ ได้ทำดีแต่แค่ทำผิดคนเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดดีทำดีค่ะถัดมานะครับบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดจริงๆถัดมานะครับบอกว่าหมอปลาเจอจุดๆๆแท้ๆน่ะสงสารสัตว์เลยนะ ไม่มีจิตสำนึกในความเป็นคนไงถัดมานะครับบอกว่าสงสารหมอปลามากๆเป็นกำลังใจให้นะคะถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้ไม่เจริญหรอกถัดมานะครับบอกว่าเลวโดยสันดานสักวันกรรมจะสนองมันถัดมานะครับบอกว่าคนจิตใจดีอะนะช่วยคนผิดมันเจ็บหัวใจแทนจริงๆถัดมานะครับบอกว่า มันไม่ออกมาปกป้องหมอปลาเลยสักนิด คนต่อมานะครับบอกว่าหมอปลาบอกช่างมึงนะ เดี๋ยวรู้ว่าจะเจออะไรบ้างให้มันดีใจไปก่อนอีกไม่นานความสุขจุดๆๆจะหายไป ถัดมานะครับบอกว่า สงสารหมอปลากับคุณน้ำฟ้ามาตั้งไกลและยังมาเสียความรู้สึกอีกถัดมานะครับบอกว่าเวลาความสุขใกล้หมดอย่างนี้ ตรูน่ะลุ้นมาก ความคืบหน้าล่าสุดเพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ถามจริงเหอะมึงจากที่กูได้ติดตามข่าวบ้านกกอกมาเกือบเกือบจะปีแล้วถามใจ เอฟ ซี พวกมึงทุกคนยังอยากจะเห็นตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่กันไหม หรือแค่อยากอวยพ่อดาราและเมียดาราอย่างหูหนวกตาบอด หากพวกมึงฉลาดวิเคราะห์พวกมึงต้องสงสัยกันบ้างละว่าทำไมแรกๆนั้นดาราอยากเอาตัวรอดกับคดีนี้ ใช่เพราะอีจุดๆๆมันยัดเยียดให้ไง พวกมึงเลยสงสารใช่ป่ะ แต่ถ้าหากคิดอีกมุมหนึ่งนะ มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่าพวกมึงคิดกันอีก หนึ่ง ไหนตอนแรกๆบอกจะแฉหมด หากหวยมาตกที่ตัวเอง สอง ไหนบอกว่าจะบวชให้หลาน สาม ไหนบอกว่าไม่อยากได้ ไม่อยากมี สี่ ไหนบอกไร้ญาติ และตอนนี้ญาติรวยๆทั้งนั้น หลานสาวก็โผล่มาอีกคน แล้วตอนตกอับ หมาอย่างเมิน ห้า พอเงินที่หมอปลาเตรียมมา และพยานพร้อม ทำไมเสือกไม่พร้อมซะงั้น หก เงินทองที่ เอฟ ซี โอนให้สร้างองค์พญานาค เอาไปใช้ส่วนตัวอย่างสบายมือ มีคนกระซิบบอกกูมา เจ็ด พอดังแล้ว ซักผ้าถูบ้าน เองไม่เป็น ให้คนช่วยซักผ้ากองเท่าภูเหล็กไฟ แต่ตัวเองและครอบครัวออกไปแดกข้าวข้างนอก โดยไม่มีน้ำใจถามใครเลย แถมไม่มีน้ำใจซื้อของฝากใครด้วย พวกเขาเลยทอดไข่กินกันเอง แปด ตอนนี้มาประเด็นเรื่องรถและเงินบริจาคของ เอฟ ซี หากอยากให้ชัวร์และเคลียร์ควรจะชี้แจงยอดเงินทุกบาททุกสตางค์และรถ ชื่อของใคร เป็นมายังไง เคลียร์ให้มันชัดเจนนะพ่อดารา เก้า ขนาด น้องน้ำแข็งและคนอื่นๆยังถอย คิดคิดสิคิด อย่าให้กูต้องเอาควายมาด่านะพวกมึง กูสงสารควายมัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่า ถูกทุกข้อแอดกูชอบทุกข้อเลยมันลืมหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้มันรวย ละเกียรติสองผัวเมียนี้มากมันคงภูมิใจเนาะเงินได้มาจากขอทานมีทุกอย่างเพราะขอทานถัดมานะครับบอกว่าเอาควายมาด่าพวกมันเลยแอดถัดมานะครับบอกว่าอยากเม้นแรงๆตามที่ใจคิดว่าแต่เอาเบาๆดีกว่าสรุปมันแค่บทละครที่เล่นหลอก เอฟ ซี หน้าโง่มันไปวันๆถัดมานะครับบอกว่าถูกทุกข้อกล่าวหาเพื่อนตรงประเด็นถัดมานะครับบอกว่า อย่าเอาควายมาเปรียบเลยค่ะแอดสงสารควายพวกมันยิ่งกว่าควายอีกค่ะความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่าคนบนเขาหวยจะออกที่มึงแน่เตรียมแฉได้เลย ซุ้มผีปอบก็คงได้เงินไปหลายไม่เห่าไม่หอนอะไรเลยละครลิงและคนรักญาติซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ารอลุ้นหวยถัดมานะครับบอกว่าหวยแม่นๆถัดมานะครับบอกว่ายังงงกับคนบนเขาคือใครชื่อย่อก็ได้ถัดมานะครับบอกว่าสาธุ ถัดมานะครับบอกว่ามื้อใดนอ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นว่าปีใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่ารอรอรอ ถัดมานะครับบอกว่าจะออกที่ใครก็ออกสักทีถ้าไม่ได้ทำหรือมีส่วนรู้เห็นก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้องด้วยนะไม่สงสารแล้วถัดมานะครับบอกว่าน่ากระทืบมากกว่า ถัดมานะครับบอกว่าออกเร็วเนอร์ถัดมานะครับบอกว่าสาธุ ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้กูอยากให้ลุงข้างบ้านกูโดนข้อหารู้เห็นเป็นใจมากๆที่สุดถัดมานะครับบอกว่าขับรถใหม่ไปฮ่องกงถัดมานะครับบอกว่า จะออกคนบนเขาหรือคนข้างบ้านก็ลุ้นเอาเด้อถัดมานะครับบอกว่าอยากได้รถไถอีกและลุงข้างบ้านถัดมานะครับบอกว่ารอลุ้นหวยออกที่ใครนอกูอยากรู้เด้มึงถัดมานะครับบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือรอจับแค่นั้นล่ะ ถัดมานะครับบอกว่าอุยอุยใกล้แล้วตื่นเต้นจังถัดมานะครับบอกว่าเมื่อเช้ามีคนหนึ่งซื้อรถไถมาใหม่แต่ขับไม่ค่อยเก่งก็ชาวบ้านผู้นี้ดูท่าทางจะใจดีมากซื้อรถไถให้ชาวบ้านยืมไปใช้งานเลยให้จุดๆๆไปขับเอาไปใช้ไถดินที่ทำ พญานาคเขียว ขับเก่งและชอบรถไถมากด้วยนะสงสัยอนาคตต้องมีหรือว่าใช่คันนี้แล้วก็ไม่รู้นะถัดมานะครับบอกว่า ทำเนียนแต่ไม่เนียนยิ่งถ่ายยิ่งโป๊ะ มันเหมือนช่วงทำไปให้สุดแล้วหยุดที่จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าอยากได้ยินของขวัญปีใหม่ให้คนทั้งโลกรู้ ถัดมานะครับบอกว่าอ้าวไหนป้าข้างบ้านบอกว่าเช่ามาใช้ไง ถัดมานะครับบอกว่ารอรอ ถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกหากินในหมู่บ้านใต้ต้นยางไม่ยอมไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศรอบๆตลาดจุดๆๆเลยนะถัดมานะครับบอกว่าคือกว่ามันจะคิดได้ชาวโลกก็รับรู้ไปถึงไหนถึงไหนแล้วถัดมานะครับบอกว่าปูเสื่อรอแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ารอฉลอง ถัดมานะครับบอกว่าที่ร้องไห้หนักมากใช่เปล่าคะถัดมานะครับบอกว่าจ้า ถัดมานะครับบอกว่าผิดคาดจากตามที่ เอฟ ซี คิดไว้แน่แต่นี่แหละคือวิธีเดียวที่จะได้สาวไปถึงตัวคนร้ายตัวจริงรอฟังข่าวดีก่อนหรือหลังปีใหม่ขอให้จับไวๆถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี หงายเงิบหากโดนจับเฮ้อๆถัดมานะครับบอกว่า มีเงิบแน่นวล เกินคาดถัดมานะครับบอกว่าใครคือคนบนเขาหนูไม่รู้ถัดมานะครับบอกว่าใครที่กรีดร้อง ถัดมานะครับบอกว่ารอจนเมื่อยถัดมานะครับบอกว่ารีบๆไวๆเลยนะ กูจะได้ไปอาบน้ำล้างหน้าสักทีอย่างสงบ